สวัสดีครับ ผม Aroon C คำศัพท์วันนี้ โครงสร้างบ้านวัสดุอุปกรณ์และอื่นๆนะครับ Location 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 ที่ตั้งนะครับ หมายถึงที่ตั้งทั่วไป Capital capital หรือ capital เงินทุน Single house single house บ้านเดี่ยวนะครับ คือมีบ้านหลังเดียวมีรั้วรอบ Townhouse townhome townhouse จะเรียกทับศัพท์นะครับ มีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ ก็คือ townhome จะแต่งให้ดูดีนิดหนึ่ง Real estate real estate หรือ land land หมายถึงที่ดิน ว่างเปล่า Project size project size หมายถึงขนาดโครงการ ซึ่งอาจจะมีโครงการเล็กโครงการใหญ่นะครับ Construction period construction period หมายถึงระยะเวลาการก่อสร้าง Contractor contractor ผู้รับเหมา Construction site construction site อันนี้หมายถึงบริเวณสถานที่ก่อสร้าง Work platform work platform หมายถึงนั่งร้าน ไว้สำหรับใช้ทำงานนะครับ Scaffold pole scaffold pole หมายถึงเสานั่งร้านนะครับ Plank platform plank platform หมายถึงพื้นนั่งร้านนะครับ Concrete floor concrete floor พื้นคอนกรีต Concrete mixer concrete mixer เครื่องที่ผสมคอนกรีต Mixer operator mixer operator คนผสมปูน Mixing drum mixing drum โม่ผสมปูน Mortar pan mortar pan กระบะผสมปูน Wheelbarrow wheelbarrow รถเข็นล้อเดียว ใช้ขนปูนนะครับ Bag of cement bag of cement ถุงปูนซีเมนต์ Brick layer brick layer ช่างก่ออิฐ Trowel trowel เกรียงเหล็ก Float float เกรียงไม้ Brick brick อิฐนะครับ Plumb bob plumb bob ลูกดิ่ง Spirit level spirit level ที่วัดระดับ Laying on trowel laying on trowel เกรียงเหล็กขัดมัน Excavator excavator หรือ excavator คนขุดดิน Plasterer plasterer คนฉาบปูน Conveyor belt conveyor belt สายพานลำเลียงนะครับ Screen screen ตะแกรงร่อนทราย Reinforced concrete reinforced concrete คอนกรีตเสริมเหล็ก หรือคอสลนะครับ Inferior purlin inferior purlin คานยึดเสา Concreter concreter ช่างแต่งผิวหน้าคอนกรีต Hand steel shears hand steel shears ที่ตัดเหล็กก็คือกรรไกรตัดเหล็กนะฮะ อันนี้ใช้เฉพาะงานเหล็กนะครับ Bending iron bending iron bend bend ก็แปลว่างอหรือดัดนั่นเองนะครับ ที่ดัดเหล็กครับ Column box column box อันนี้เป็นไม้แบบเสา Shutter board shutter board ไม้แบบนะครับ เป็นไม้แบบ Bending table อ่า bending อีกแล้วนะครับ bending table โต๊ะสำหรับดัดเหล็ก Sleeper sleeper อันนี้หมายถึงไม้หมอนนะครับ ไม้รองไม้หมอน Sheeting support sheeting support แผ่นรองรับ อันนี้ก็จะเตรียมไว้สำหรับก่อนเทปูนนะครับ Safety rail safety rail หมายถึงราวกันตก Carpenter carpenter ช่างไม้นะครับ Door frame door frame วงกบ วงกบประตูนะครับอันนี้ แต่ถ้า window frame window frame วงกบหน้าต่าง เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ Principal post principal post เสาหลัก Tower crane tower crane ปั้นจั่น Wedge wedge ลิ่มหรือเหล็กงัดนะครับ Circular saw circular saw หรือ buzz saw buzz saw เลื่อยวงเดือน Hand saw hand saw เลื่อยลันดาหรือเลื่อยมือนะครับ Buck saw buck saw เลื่อยสองมือ เลื่อยสองมือสำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับ มาต่อใน อี พี สอง นะครับ ขอบคุณครับ